วิวิมาหาผมหน่อย
คะ ว่าไงคะพี่บอย
เอ่อคุณพร้อมไหมเนี่ยที่จะออกไปคุยงานกับลูกค้าวันเนี้ย
เอ่อ
ยังไงก็ต้องพร้อมแล้วล่ะงั้นไปเตรียมตัวเลยเพราะว่าลูกค้าใกล้จะถึงแล้ว
ได้ค่ะพี่บอย
วิวิทำไมข้างหลังเสื้อคุณเปื้อนแบบนั้นล่ะ
เพื่อนเหรอคะ
พี่บอยค่ะให้พาไปแทนเถอะค่ะพาว่าน้องเขาอะยังไม่มีความพร้อมดูสิเสื้อผ้าก็เปื้อนอายลูกค้าเขาเปล่าๆอะค่ะ ไม่งั้นก็ลองให้น้องไปเป็นผู้ช่วยพาก่อนก็ได้นะคะจะได้เรียนรู้ประสบการณ์จากพนักงานดีเด่นแบบพาไงค่ะ
อืมถ้าอย่างนั้นก็ได้นะเพราะว่า คุณก็เก่งอยู่แล้วยังไงผมฝากด้วยนะครับ
ได้ค่ะพี่บอยขอบคุณนะคะ
ค่ะ
เร็วๆสิลูกค้ารออยู่
ตรงนี้ตรงนี้
โอ๊ย ป้าคะทำไมเดินไม่ดูตาม้าตาเรือเลยเนี่ย ของตกหมดละ
ขอโทษ
หนูพูดอย่างนี้ได้ยังไงหนูเองนั่นแหละที่เดินไม่ดูทาง
ป้านั่นแหละค่ะเดินชนหนูก่อนค่ะแล้วแต่งตัวอะไรเนี่ยเสื้อยืดกางเกงยีนกระเป๋ากุชชี่จริงหรือเปล่าหรือว่าก๊อปเกรดเอ
พี่พาคะพี่พาพูดแรงเกินไปแล้วนะคะ
อย่ามาจับฉัน
เราเองก็เป็นฝ่ายผิดนะคะพี่ที่ไปชนเขาอะ
โอ๊ยเด็กฝึกงานนี่มีสิทธิ์อะไรมาสั่งฉันฮะฉันน่ะประสบการณ์เยอะกว่าแกอีกไม่งั้นฉันจะได้ตำแหน่งพนักงานดีเด่นเหรอ
ค่ะ
จำไว้อิสระแน่ เสียเวลา
ขอโทษแทนพี่เขาด้วยนะคะ
ไม่มีมารยาทเลยนิสัยเสีย
อ้าวคุณ
คุณกาแฟมาแล้วค่ะ
อ่าขอบคุณครับ
คุณเนี่ยฉันหงุดหงิดมากเลยฉันเจอเด็กที่ไหนไม่รู้อ่ะเดินชนอ่ะแถมไม่พอไม่มีมารยาทอีก
เออ อื
ฉันนี่หงุดหงิด
มใจเย็นๆนะคุณเสียดายโบท็อกที่ไปทำมาเนี่ยเดี๋ยวไม่สวยนะ
คุณก็
เออเสียดาย
กลับมาแล้วค่ะ
อ้าวกลับมาแล้วเหรอ มานี่คุณนพนภาเป็นพนักงานดีเด่นของบริษัทเราเลยนะ
สวัสดีค่ะคุณผู้หญิง
นี่เธอคนที่ชนฉันเมื่อเช้านี่ คุณคนนี้น่ะเหรอพนักงานดีเด่นบริษัทเรา
อย่าบอกนะว่าคนที่คุณเล่าอ่ะคือคนนี้อ่ะ
ก็ใช่สิคะ
ขอโทษนะคะคุณผู้หญิงหนูไม่ได้ตั้งใจอะค่ะเมื่อเช้ามันเป็นอุบัติเหตุอะค่ะ
นี่ขนาดไม่ตั้งใจนะเธอด่าฉันเป็นชุดเลย
อย่าบอกนะที่เสื้อหนูเปื้อนอะเป็นฝีมือพี่พาเหรอ
คุณนพภา
ขอโทษนะคะ
ทำไมคุณพาทำเรื่องไร้มารยาทแบบนี้ล่ะ ผมจำเป็นจะต้องลดตำแหน่งคุณนะ
เรื่องแค่นี้ถึงกับต้องลดตำแหน่งเลยเหรอคะ
นี่แค่ลดตำแหน่งนะ ดีกว่าไล่ออกอีกไหม
งั้นไม่ต้องลดแล้วค่ะ หนูขอลาออก อย่าลืมโอนเงินเดือนที่เหลือมาให้หนูด้วยนะคะ ลาค่ะ
คุณ คนแบบนี้ก็มีด้วยเหรอเนี่ย
อืม
<sighs> วิ เธอเห็นแล้วใช่ไหม คนที่มีนิสัยแบบเนี้ย สุดท้ายการทำงานก็พัง และจุดจบก็ต้องเป็นแบบเนี้ย เอาเป็นว่าถ้าเธอเรียนจบแล้ว เธอกลับมาทำงานที่นี่ได้นะ บริษัทกำลังนิยมยินดีต้อนรับเธอเสมอ
ขอบคุณสำหรับโอกาสนะคะ หนูจะตั้งใจทำงานให้อย่างเต็มที่เลยค่ะ
แล้วงานวันนี้เป็นไงบ้างไหนดูสิ
ไหนให้พี่ดูสิ
โอเคเลยค่ะวันนี้ลูกค้า
ตอบรับแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ